ครับมาพบกับฉางฟาง 25 แรงนะครับ ตัวนี้ระบบเกียร์ shuttle นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ shuttle อยู่ใต้พวงมาลัยของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้สับเดินหน้าถอยหลังโดยใช้เกียร์เดียวนะครับผม แล้วก็มีตัว 40 แรงให้ดูชมด้วยนะครับ แต่เราจะไปดูการทำงานของ 25 แรงด้วยกันนะครับ ราคาแค่ 250,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง นี่ไถงานได้จริงนะครับ อันนี้ใช้ผานพรวนนะครับ ผานพรวน 5 ใบนะครับ อันนี้พี่น้องที่บุญมีจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปไถไล่มันให้ดูนะครับ นี่ครับไถได้จริง ๆนะครับ 25 แรงนี่เหลือเฟือเลยนะครับ ขนาดที่ไม่ค่อมร่องของมันเลยนะครับ ตัวนี้ไถได้เลยนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ นี่พี่บุญมีโชว์ให้เราเห็นเลยครับพี่น้องนะครับ สนใจติดต่อเข้ามา 0981471267 นะครับ ดาวได้ผ่อนได้นะครับ ตามเงื่อนไข และเป็นระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ ครับพื้นที่อย่างไรนี่ใช้งานได้หมดนะครับสำหรับพื้นที่การใช้งานของรถ 25 แรง เข้าร่องอ้อยก็ได้นะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่1.10 เมตรนะครับ ตัวนี้สามารถขยับเข้ามาได้อีกนิดนึง แต่ว่าสนใจอย่างไรก็สามารถที่จะพื้นฐานของมันอยู่ที่1เมตร15เซนถึง1เมตร20เซนเข้ามาถึง1เมตร5เซนได้นะครับ ตัวนี้ขยับเข้ามาในร่องอ้อยได้สูงสุดนะครับ มาดูนะครับ ช้าๆด้วยกันนะครับสโลว์ให้เห็น นี่ครับไถได้จริง ๆ ครับผมครับ ครับผมยังไงสนใจขอบคุณครับ